ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีพร้อมคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการจัดกิจกรรมผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรีเดือนกรกฎาคมค่ะ
ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้ นางโสภาพฤกษาโสภาที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนำเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการจัดกิจกรรมและการประชุมประจำเดือนกรกฎาคมให้กับชมรมผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรีณที่ทำการชุมชนอินทรคีรีเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยนายมงคลเกตวงศ์ประธานชุมชนอินทรคีรีได้นำสมาชิกผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรีจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมืองให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจโดยกิจกรรมในช่วงเช้าของวันนี้ได้มีการตรวจวัดความดันโลหิตสูงการตรวจคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุจากเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดจากนั้นได้ร่วมกันไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิกิจกรรมร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิกเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันจนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรคและมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ตามลำดับ